กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่กับผม MonDEV นะครับวันนี้ผมจะมาบอกอ่า สามวิธีที่สำหรับคนที่อยากได้บาเรตนะฮะอ่าเห็นหลายๆคนถามเข้ามาพี่ครับอยากได้บาเรตทำไงอ้าว ผมก็จัดให้นะฮะเลยจัดทำคลิปนี้ขึ้นมานั่นเองนะฮะ ซึ่งบาเรตมันก็เป็น sniper ในตำนานนั่นเองนะฮะซึ่งที่หลายคนอยากได้ก็เพราะว่ามันแรงนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปดู วิธีที่หนึ่งกันเลยนะฮะ อืม อ่าวิธีที่หนึ่งนะฮะ สุ่มกล่องบาเรตนั่นเองนะฮะอ่าซึ่งหลายคนอาจจะเคยสุ่มนะฮะ นี่นะฮะเป็นเป็นกล่องบาเรตกาชาปองนั่นเองนะฮะอ่านั่นก็คือวิธีที่หนึ่งนะฮะสำหรับคนที่อยากได้บาเรตมาครอบครองหรืออยากได้บาเรตมาไว้เล่นนะฮะนี่ฮะ บาเรตกาชาปองนะฮะซึ่งมันก็ประกอบไปด้วย สินค้าในกล่องนี้ก็จะมีบาเรตปีหนึ่งนะฮะสามร้อยหกสิบห้าวันแล้วก็สามสิบวันเจ็ดวันแล้วก็มีเชเทค เอ็ม สองร้อยนะแล้วก็มีปืนต่างๆนานารวมไปถึงพวกเงิน point หนึ่งแสนถึงหนึ่งล้านนะฮะ แล้วก็มีพวก item ต่างๆนานาในกล่องนี้นั่นเองฮะซึ่งกล่องนี้ก็ทางทีมงาน pointblank ก็นำมาขายบ่อยๆนะฮะซึ่งสำหรับคนที่อยากได้บาเรตก็สามารถไปสุ่มกล่องนี้กันได้เลยนะฮะอ่าวิธีที่หนึ่งของเราก็คือสุ่มกล่องบาเรตกาชาปองนั่นเองนะฮะอ่านี่นะฮะกล่องนึงก็ไม่กี่บาทหรอกนะฮะอืม นี่คือวิธีที่หนึ่งนะฮะมานำเสนอนั่นเองอืม อ่าวิธีที่สองหาซื้อรหัสที่มีบาเรตนั่นเองนะฮะ อ่า อ่าก็ให้ทำการหาซื้อบาเรตที่มีเฮ้ยทุยหาซื้อรหัสที่มีบาเรตนั่นเองนะฮะตามเว็บไซต์ที่ขาย ไอ ดี พี บี หรือรหัส พี บี ต่างๆนานานะฮะอ่าเช่นผมจะขอยกตัวอย่างเว็บ InBlack มานะฮะอ่านี่นะฮะโซนที่มีบาเรตขายนะฮะอ่าก็นี่นะฮะรหัสที่มีบาเรตขายของเขานะฮะนี่นะฮะ รายละเอียดก็ตามนี้นะฮะเช่น จะไม่หาซื้อเว็บนี้ก็ได้นะครับไปหาซื้อจากคนรู้จักหรือใน Facebook อะไรต่างๆนานาก็ได้นะฮะแต่ก่อนอื่นเลยก่อนซื้อก็หาเช็คเครดิตของคนที่จะซื้อดีๆนะฮะว่ามีประวัติเคยเกรียนไหมอะไรอย่างนี้ไหมนะฮะอ่า เพราะมันก็เสี่ยงต่อการโดนเหมือนกันนะฮะสำหรับหาซื้อรหัสที่มีบาเรตถาวรนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าเราหาซื้อมาได้ก็ถือว่าเป็นคุ้มนะฮะสำหรับคนที่อยากได้บาเรตนะฮะก็คือมันจะได้แบบถาวรไปเลยนะฮะ อืม นี่ฮะมันก็มีให้เลือกหลายรหัสเลยหรือเปล่าอ่า บางรหัสก็ไม่มีนะฮะสำหรับเว็บไซต์ต่างๆเราก็ประกาศตั้งหารับก็ได้นะฮะในพวก Facebook Facebook หรือกลุ่มต่างๆนานาเกี่ยวกับเกม พี บี นั่นเองนะฮะอ่า วิธีที่สองของเราก็เลยเป็นการหาซื้อรหัสที่มีบาเรตนั่นเองนะฮะสำหรับคนที่อยากได้บาเรตนะฮะอ่า นี่นะฮะปลอดภัยหายห่วงนะฮะ อืม อืม วิธีที่สามคือเล่น pb ออฟไลน์นั่นเองนะฮะ ซึ่งวิธีนี้นี่เราจะได้แบบถาวรเลยนะฮะ นี่นะฮะ เราได้บาเรตมาเล่นแบบถาวรเลยนะ ซึ่งไม่มีการหมดอายุไม่ต้องทรงไม่ต้องซ่อมนะฮะ ยิงอย่างเดียวเลยสาด <laughs> เราไปลุยกันเลย เออ นี่นะฮะ <laughs> ข้ามาแล้ว นี่ไงบาเรตในตำนานของข้า ข้ามีถาวร <laughs> ไม่ต้องซ่อมด้วย นี่นะฮะสำหรับวิธีที่สามของเราก็คือเล่น pb ออฟไลน์นั่นเองอะซึ่งมันจะมีบาเรตให้เรานะฮะ ซึ่งผมจะแจกลิงก์ไว้ด้วยนะฮะสำหรับคนที่อยากเล่นนะฮะ อ่า ในใต้คลิปเลยนะฮะ อืมสำหรับเล่น pb ออฟไลน์นั่นเองวิธีที่สามของเรา หากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารจากพวกเราคลิปใหม่ๆ และคลิปใหม่ๆนะฮะ <laughs> สำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย อ่านี่ก็คือ Facebook ส่วนตัวของผมนะ สามารถแอดมาสอบถามพูดคุยได้เลยนะครับ บ๊ายบาย